สวัสดีค่ะ มาพบกับเซเวียเหมือนเดิมนะคะวันนี้เวียมีโปรปังๆ โปรดีๆ ที่จะมาแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กับรุ่นอะไรคะ ยอดนิยมของเราเหมือนเดิมค่ะ 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่น mid นะคะ ราคาอยู่ที่ 935,000 บาท วันนี้อย่าลืมนะคะ ติดตามชมให้จบคลิป แล้วมาฟังแคมเปญดีๆ ที่เวียจะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาดูจากด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตัว mid นะคะ อุปกรณ์จะมาครบครบครันให้กับลูกค้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีไฟตัดหมอก พร้อมด้วยเลยคะ กระจังหน้าโครเมียม ตัดมาด้วยสีดำ gun metallic ให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดตามเวียมาจากช่อง YouTube เหมือนกัน คุณรัตนาใจนินที่เลือกโปรพิเศษโปรปังๆ กับเวียนะคะ เรามาดูค่ะว่าด้านขวามือของตัวรถมีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นในส่วนของสีดำ gun metallic ให้กับเราด้วย ดูรถสปอร์ตและดูสวยสง่ามากขึ้น ลูกค้าเลือกสีนี้เพราะว่าอยากใช้งานกับตัวรถแบบไม่หวือหวาอะไรมากมาย แต่แต่งให้เรียบแล้วดูดีแล้วก็มีเสน่ห์นะคะขยับมาดูด้านนี้เลยค่ะ ฝาไฟเลี้ยวนะคะ จะครอบโครเมียมให้กับลูกค้าแล้วค่ะตำแหน่งตัวไฟเลี้ยวจะติดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตามมาด้วยนะคะในส่วนของล้อนะคะ รอบนี้คุณลูกค้าจะได้ยางของมิชลินนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีดำนะคะ ขยับมาเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กรอบรองมือจับลายเคฟลาให้กับลูกค้า เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูดุดัน แล้วก็ดูสวยสง่าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวบันไดข้างที่จะเหยียบขึ้นนะคะ จะเป็นในส่วนของสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้า วันนี้เราจะมาลองสมรรถนะของตัวบันไดข้างกันนะคะว่า บันไดข้างที่ดูอย่างนี้เวลาขึ้นลงแล้ว สะดวกสบายกับลูกค้าหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ ภายในของตัวรถนะคะ สวยงามเหมือนเดิมเลย แต่เราจะลองให้อะไรให้ดูกันคะวันนี้ลองบันไดข้างให้ดูเลยนะคะ นี่ ขึ้นง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้รถคันนี้เวียแต่งให้หรูๆแต่งให้ดูดี เพิ่มให้อะไรนะคะ scuff plate กันรอยของแท้โตโยต้าเลยนะคะ คลิปนี้เราจะมี scuff plate กันรอยให้ด้วยเพราะลูกค้าบอกว่าพี่ขอเป็น scuff plate กันรอยได้ไหม เพราะว่าต้องการในส่วนที่ว่าเวลาเหยียบขึ้นลง แล้วมองเห็นเป็นตัวโครเมียมด้วยค่ะ ส่วนในตัวรถก็เหมือนเดิมนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังเดินด้ายด้วยสีเทาดำนะคะ หน้าจอก็สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ ตามมาด้วยเนี่ยค่ะ เกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายมากเลยนะคะ เกียร์ออโต้ของ Toyota นะคะค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ลูกค้าบอกว่าติดตามคลิปของเวียดูประมาณ 3-4 คลิปแล้ว แล้วสนใจมากเลยที่อยากจะออกรถ เขาก็เลยบอกว่าขอเวลาตัดสินใจหลังจากที่ตัดสินใจ สรุปมาเป็นรุ่นนี้ ลูกค้าบอกใช้งานคุ้มค่าแน่นอนลืมบอกไปนะคะ ลูกค้าไม่เคยใช้รถกระบะเลยใช้เป็นรถเก๋งแต่พอลูกค้าได้ทดลองขับ แล้วก็ตัดสินใจลูกค้าชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจ ดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์แล้วก็ในส่วนของตัวรถเลยทันทีนะคะ เรามาดูด้านหลังค่ะ อะไรที่ให้พี่เขา ยิ่งตัดสินใจง่ายขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาไม่เคยใช้รถยี่ห้อโตโยต้าเลยนะคะ นี่ไงคะ ภายในห้องโดยสาร กว้างขวางมากมายเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เบาะหรือว่ามือจับนะคะ จะเป็นในส่วนของสีดำกันเมทัลลิก พี่เขาใช้รถเก๋งแล้วพอเขามาลองตัวนี้เขาบอกว่าทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากเลยค่ะเรามาดูอีกนะคะว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจมาก เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรถนะคะ ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ก็เลยทำให้ขับขี่นุ่มหนึบนิ่มสบายเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ ก็คืออะไรคะช่วงล่าง Super Flex Suspension นะคะ ขยับมาด้านท้ายของตัวรถค่ะ ถึงจะเป็นรถกระบะนะคะ แต่ด้วยในเรื่องของความปลอดภัย Toyota มีมาให้ครบครันก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ มีกล้องถอยหลังให้ ในส่วนของตัวนี้ก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ จะยาว เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยค่ะ คนข้างหลังก็จะเห็นเราง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราและคนด้านหลังด้วยนะคะ เราไปฟังกันค่ะ แคมเปญปังๆ แคมเปญโดนๆสำหรับพี่รัตนาใจนินที่ได้รับในส่วนตรงนี้แล้วเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมเพื่อจองรถกับเวียได้แคมเปญอะไรกันไปบ้างนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ แคมเปญปังๆ แคมเปญโดนๆ แคมเปญเด็ดๆ ที่พี่รัตนาใจนินนะคะ เดินทางไกลมาจากจังหวัดนครปฐมเพื่อให้เวียได้บริการให้นะคะ แคมเปญอะไรนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 0.79% เท่านั้นค่ะ หรืออะไรคะ ดอกเบี้ยไม่ถึง 1 บาทเลยสำหรับการผ่อนรถยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถาม inbox มาด้านล่างเลยนะคะ เอ๊ะ วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะ ก็คือพี่ตูน เห็นไหมคะ คำนิยามของพี่ตูนให้กับรถรีโวคันนี้ของเราคือยังไงบ้าง พลังแกร่งเหนือนิยามเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ กับแคมเปญปังๆ แคมเปญโดนๆดอกเบี้ยถูกมากเลย แล้วก็รถแต่งที่ดูดีแบบนี้ ถ้าชอบ inbox ใต้ข้อความของเวียเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รักเวีย ชอบเวีย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์เพื่อ เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับเวียด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนยังไงอยากให้เวียรีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้เวียต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาชมรีวิวง่ายๆเรียบๆแต่ดอกเบี้ยถูกมากกับเวียนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัตนา สวัสดีค่ะพี่พานุ วันนี้มารับรถรุ่นไหนนะคะ
อันนี้เป็น Toyota Mid Auto ครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอ3เหตุผลที่จากเราใช้รถเก๋งและไม่เคยใช้รถยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้โตโยต้าคะ
ก็จาก <coughs> ความแข็งแกร่ง
ค่ะ
สองโปรโมชั่นที่ได้รับครับแล้วก็เซลล์ที่ดีครับผม
ค่ะ อ๋อขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับคำตอบสุดท้ายของเรา <laughs> ก็คืออยากทราบนิดนึงค่ะพี่ดอกเบี้ยที่พี่ได้รับกับรถคันนี้เท่าไหร่นะคะ
0.69 ค่ะ
0.69 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนและพี่ๆน้องๆท่านใดนะคะ ชอบโปรโมชั่นนี้แคมเปญแบบนี้ใต้ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์เดินทางไกลมารับรถที่นี่ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวหนูให้เขาขับรถให้นะ